สวัสดีค่ะน้องหญิงพักที่โรงแรมไอยรานะคะ ดิฉันจะเดินไปโลตัสค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ นี่ที่จอดรถของโลตัสนะคะ เป็นตึกค่ะ ลัดเลาะเข้ามาในซอยนะคะ ดิฉันกะสิยางทะลุมองนี้ค่ะมองนี้ทะลุได้ค่ะ ก็จะไปถึงโลตัสเลยจ้า เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูของกันว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง อันนี้ลานจอดรถนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้โลตัสอัศวรรณนะคะ นี่มองนี้ ให้คนเดินได้อย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้โรงแรมอัศวรรณโฮเทล เฮ้ย มาแล้วค่ะ เดินเข้าไปในห้างนะจ๊ะเจออันดับแรกคือสตาร์บัคเลย ดิฉันเห็นอีออน อันนี้ไอศครีมจีน อันนี้แลกเงิน นี่อันนี้เขาเป็นแลกเงินด้วยนะ เดี๋ยวครับเดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูสภาก่อน เดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ มาเมืองเสือนี่สวยๆชอบเอ้ยเสื้อสวยจัง โอ้ยในอินเขาก็มีนะ เห็นตัวนี้แล้วชอบมากเลยเฮ้ย ขนาดไม่ได้เหรอ มาดูเสื้อผ้าค่ะ อุ้ยมีแต่เสื้อลายที่สวยทั้งนั้นเลย อันนี้ก็199 บาทเหรอ โอ้ ลายสวยค่ะ ขอเลือกก่อน อันนี้เสื้อก็สวย รองเท้าผ้าใบ อันนี้จะเป็นฝั่งโลตัสนะคะ ฝั่งนี้เขามีวัสันด้วย นี่ไง โมชิโมชิก็อยู่นี่เขาก็มี นี่ค่ะโมชิโมชิ ลดราคา เดินมาเรื่อยๆค่ะ มิสเตอร์โดนัทพิซซ่า เฮ้ย อันนี้ ไปค่ะ อันนี้ร้านแว่นเหรอ ดูไม่ออกเลย อ้าวทะลุมาฝั่งนี้ MK เรามาดูเสื้อฝั่งนี้บ้าง มาฝั่งนี้ แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้เหมือนเดิมจ้า ไปดูสภาพฝั่งนู้นเขามีอะไรขายบ้างนะคะ เดินไปจ้ะตรง S&P นะคะ อันนี้พาชมบรรยากาศค่ะ เอ้าร้านที่อยู่ตรงนี้เข้าไปแล้วอ่ะ ไม่เสียดาย100งานเซลล์ตรงนี้เหรอ ขอดูก่อน ร้านเกมอันนี้ร้านอะไร อ๋อ คนสวยเหรอ ไปค่ะ แล้วเสร็จแล้วค่ะไม่ได้เข้าโลตัสนะคะ มามึง มาชมบรรยากาศค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วค่ะลานจอดรถจ้ะสตาร์บัคสักแก้วไหมคะ อ่านป้ายก็โอ้โห ราคาสูงเหมือนกันนะ ไปแล้วค่ะอันนี้จะเป็นลานจอดรถเพิ่นนะคะ อันนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งแต่ดิฉันไม่ได้เดินนะคะเดินแค่นี้ค่ะ กลับห้องพักแล้วนูนอยู่ฝั่งนู้นห้องพักดิฉัน ไปทางนู้นนะคะ เราก็จะเดินกลับค่ะ นี่ค่ะ ดิฉันสวยในความมืดมากเลยนะ เฮ้ย กลับแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย